PKRU นำเสนอผลงานอนุรักษ์อ่าวกุ้ง มณีแห่งทะเลอันดามัน เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกห้า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมกับคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต และ Greenpeace Thailand จัดเวทีเสวนาวิชาการ อ่าวกุ้ง มณีแห่งท้องทะเล กับความท้าทายสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมด้วยอาจารย์ธีรพงษ์ หนูไชยแก้ว คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์สนธยา ปานแก้ว อาจารย์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ตัวแทนคณะทำงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก พื้นที่ร่วมตำบลป่าคอก ตลอดจนบุคลากรประชาชนในพื้นที่อ่าวกุ้ง ตำบลป่าคอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต และผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวไทย พี บี เอส และสำนักข่าวประชาไท เข้าร่วมในห้องประชุมแคแสด อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ แลตะ แลใต้ ไทย พี บี เอส สำหรับเวทีเสวนาดังกล่าว อาจารย์สายสนิท พงษ์สุวรรณ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมนำเสนอข้อมูลของโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก โครงการพื้นที่ร่วมตำบลป่าคอก ซึ่งเกิดบนฐานความคิดของความพยายามดำเนินการพัฒนาให้ชุมชนสามารถพัฒนาตนเอง จากพระบรมราโชบาย เพื่อการพัฒนาทั้งมิติทางสังคม เศรษฐกิจ การศึกษาและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การส่งเสริมการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นให้กับครัวเรือนเป้าหมาย จากการดำเนินงานในกิจกรรมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ พื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านอ่าวกุ้ง ตำบลป่าคอก ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้ลงไปพัฒนากิจกรรมและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ การจัดการสร้างกิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้มาเยี่ยมเยือน และแสดงออกถึงความเชื่อมโยงกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ นอกจากนั้น การพัฒนากิจกรรมในแหล่งเรียนรู้นี้ จะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน จัดเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติ ในรูปแบบของคุณค่าที่ไม่ใช่การบริโภคโดยตรงได้อีกทางหนึ่ง
นะคะทุกคนสามารถมองเห็นได้นะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำว่าการศึกษาของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะคะ เพื่อให้เราเห็นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันสามารถเราเนี่ยค่ะ มันจะมีขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ใช่ไหมคะ แบ่งเป็นซีกโลกเหนือใต้ ซึ่งแนวที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของโลก เราเรียกว่าแนวเข็มขัด มาเอาเอาโลกมารัดเข็มขัด เราเรียกว่าเขตร้อนนะคะ ทีนี้มีพื้นที่ที่สำคัญ อ่าวกุ้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ อยู่ที่ไหนของจังหวัดภูเก็ต เราซูมเข้าไปนะคะ ซูมเข้าไปแล้ว ตรงนี้สำคัญมาก น่าสนใจมาก สามารถที่จะมีเรื่องเล่า มี story มีหลักฐาน มีกองหินแต่ละกองที่อยู่ตลอด